ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Diablo 4 นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาให้ดูเงินผม 3.8 ล้าน เยอะไหม ผมให้ดูว่าเงินมันสำคัญยังไง เพราะแต่ก่อนผมเคยบอกว่าเงินมันไม่ค่อยได้ใช้อะจำได้ไหมครับ ที่ตอนแรกๆที่ผมบอกว่าตีของตีบวกก็ตีไปประมาณบวก2หรือว่าการรี skill อ่ะมันใช้เงินนิดเดียวคุณก็รีดีไปเถอะมันใช้ไม่มากหรอก รีแค่มันใช้เงินนิดเดียวอะรีไปเถอะยังไงเงินคุณก็ใช้ไม่หมดอยู่ดีเพราะมันแทบจะไม่ได้ใช้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเงินมันใช้ทำอะไร ก่อนอื่นมาดูที่ตัวอะไรวะโอเคผมเอาของไปขายเนาะดูซิว่าเราได้เท่าไหร่ เวลาเราฟาร์มมารอบหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มี 3.8 ล้านนะครับผม
I got sharp, blunt,
เอ้ยเดี๋ยวผมลืมดูว่า
sinister.
อันนี้ไม่ขาย อันนี้สร้อย นี่ผมใช้อยู่ ผมจะเอาไว้ใช้เวลาเปลี่ยนไปสาย rapid fire นะครับ ตัวนี้ ไม่เอา ขอดูเร็วๆก่อน ไม่เอา ไม่เอาเจ๊งนะครับผม ไม่เอา เดี๋ยวนี้ item power ที่ drop มันเริ่มเยอะแล้วครับผม เดี๋ยวนี้มี 785 มี 800 เริ่มมีมาให้เห็นละ ไม่เอา อันนี้บวก3แล้วปิดไฟน่าสนใจอยู่ครับแต่มันยังไม่โดนอ่ะ นี่ก็ยังไม่โดน ขายทิ้งหมดเลยครับผม เว้นตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ออกแล้วทิ้งก่อน แล้วก็ขายพวกนี้ทิ้งเลย
Yeah, give it over.
โอเค ได้มา 4,380,000 เมื่อกี้มี 3.8 ล้าน แปลว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ 580,000 เนาะ 580,000 ฟาร์มรอบหนึ่งของเต็มได้มา 580,000 นี่ในกรณีที่เป็นของเหลืองหมดเลยนะครับผม ไม่มีเพชรไม่มีอะไรนะได้มา 580,000 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมใช้ตังค์ทำอะไรเนาะ ตังค์มี 4.3 ล้านเนี่ยก่อนอื่นดูเดี๋ยวเช็คของก่อนว่า ต้องซ่อมหรือเปล่า
Can't carry any more.
อ้าวซ่อมของ
Kingly make.
100,000 นี่ไม่ได้ตายเยอะนะครับ 100,000 ไปนั่งทำไม
Use it well.
ต่อไปก็ ไปที่ไอโอลิมปิกแล้วครับผม3ห่วง ไอตัวเนี้ยมันใช้เงินเราเยอะมาก ดูนะ
Well, let's have a look.
โอเค ก็คือผมยังมีไอเทมที่ผมยังไม่ได้ออฟที่พอใจเนาะ อย่างตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ได้ละ นี่เหลือตัวนี้ บวก6เกาะนะครับ ผมจะรีออฟมัน ผมเคยรีไปหลายรอบละ ดูการรีครั้งหนึ่งคุณดู ใช้เงิน 1.5 ล้านครับผม จัดไป ถุย ได้53 stat willpower 952 ทอนนะครับผม ผมไม่เอาแล้วครับ ผมเอาเกาะดีกว่าเนาะ บวก6บวก6%เกาะก็คือ สมมติว่าผมมี 6,000 เนาะ ถ้า 10% คือ 600 5% คือ 300 ประมาณ 300 ผมเอาอันเก่าดีกว่า ป้าเสียตังค์ฟรีไปแล้วครับผม 1.5 ล้าน จัดไปครั้งต่อไปครับผม 2 ล้าน 2 ล้านครับผม ป้าบเรียบร้อย 11% Control Impede Duration Reduction ก็คือ ลดเวลาที่เราจะติด CC เนี่ย 11% เนาะสมมติ ลดเวลา สมมติว่าผมจะติดสตัน 10 วิเนี่ย ก็จะเหลือ 9 วิอะไรประมาณนี้ อีกอันเป็นต้านทานสายฟ้าครับผมเรียบร้อยไม่เอาครับ เสียตังค์ฟรี หมดแล้วครับผมตังค์ของเรา 4.2 ล้าน แค่นี้ครับ เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ 1.5 ล้านกับ2 ล้าน 3.5 ล้านเนี่ยครับหมดแล้วที่ฟาร์มมาก็คือ สมมติฟาร์มรอบละ500,000ไม่เยอะไปอ่ะ500,000ผมตีไปเลยว่า400,000เนาะ400,000เนี่ย ใช้แป๊บเดียวอะครับ ผมบอกเลย <laughs> ตอนนี้เข้าใจหรือยังครับว่า คือเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ย่อยของแล้วนะครับ เพราะว่า ตังค์ไม่มี ได้มาขายทิ้ง ได้มาขายทิ้ง นี่สินะ เขาถึงไปซื้อเงิน M เขาถึงสามารถขายเงิน M กันได้ ตอนแรกเราก็นึกว่าขายของแป๊บเดียวมันก็แบบว่า
The forge is ready for whatever you need.
มันยังไง มันก็ได้ตังค์เยอะแล้วอะ ใช่ไหม เออ โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วก็มาดูครับ ตัวนี้ถ้าครับ เวลาของตกแล้วเราไม่ได้เก็บเราหลุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวเกมอ่ะมันเอามาเด้งให้เราไว้ในกล่อง แต่น่าจะต้องเป็นพวกของแรอ่ะ ผมดูนะ นี่ น่าจะเป็นระดับ Legendary ขึ้นไป หรือว่าเป็นพวกม้า พวก skill ม้า skin ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ มันจะเด้งมาอยู่ในกล่องให้เรา นี่ อยู่ตรงนี้ ก็คืออันเนี้ย ไอ้ดาบเนี้ยเมื่อกี้ผมทำตกในโซน PVP แล้วผมไม่ได้ไปเก็บ ผมก็วาร์ปมาเมืองนี้เลย มันกลายมาเด้งมาอยู่ในกล่อง แล้วก็ไปกดรับ หายไปไหนอ่ะ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม ขายทิ้งเนี่ยครับผม รออะไรอ่ะ นะ ตังหมดครับ อันนี้แท็กผมมา 8,100 แล้วครับผม ก็ทยอยเก็บของไปเนาะผมมีเปลี่ยนมีดนี้เปลี่ยนมีดได้มีดนี้มาใหม่อันหนึ่งเนาะก็เลยกลายเป็น ดู item power ค่อนข้างสูงครับเป็น 810 โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กับ การที่ คุณจะเห็นว่าเวลาผมทำคลิปแต่ละที เงินผมไม่มีเลย เงินหมดตลอดเวลา สาเหตุมันก็มาจาก ไอสิ่งที่เรียกว่าการ enchant item นี่แหละครับผม <laughs> คือไอเนี่ยมันได้ตังค์เราไปเยอะแล้วเนี่ยไอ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 เนี่ย enchant item นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่า นี่100,000นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำเนาะถ้าไม่เคยทำจัดไป100,000เราลองเลยไหมล่ะ เอาไม่เอาอ่ะมันเป็นสีนี้อ่ะลองอันนี้ผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองทำอีกรอบ700,000ครับผม ไม่รู้ว่าคิดยังไงเหมือนกัน นี่ครั้งที่สองนะ 700,000ถ้าหลายๆครั้งขึ้นไปก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ2 ล้านเนาะ ก็ยังดีอ่ะที่มันยังอุตส่าห์รีได้เพราะถ้ามันรีไม่ได้เราก็ต้องหาของใหม่ทั้งเซตเรื่อยๆแล้วก็ มันต้องหา มันเหมือนแทนที่จะหาออฟใหม่อันเดียวมันกลายเป็นต้องมาหาสุ่มออฟใหม่4อัน ก็ค่อนข้างยากเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ